เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อนะครับคันนี้เป็น Toyota ปี 01 เครื่องเกียร์ดีสีสวยนะครับสีสันงามๆบอดี้ก็โอเคครับสวยๆ เกียร์ธรรมดา ปี 01 นะครับปี 01 พร้อมขับใช้งานได้เลยในราคาเบาๆครับ 29,500 บาทครับ 29,500 บาทเท่านั้นเอง กันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย Toyota อึดทนแน่นอนรุ่นนี้ ถึงซ่อมก็ซ่อมง่ายครับอะไรราคาไม่แพง หลังคาไม่ผุครับภายในยังโอเคสะอาด เข้าครบทุกเกียร์มีแอร์แบ็กด้วยนะครับเครื่องเล่นเสียงด้วยแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดหน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบกระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน 29,500 บาทครับถูกๆคุ้มๆ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีเล่มนะครับราคานี้มีเล่ม รถใช้2ระบบนะครับ ติดแก๊สแต่ยังไม่ได้ลงเล่มนะครับก็ไปตรวจตลอ.แจ้งลงเล่มกันได้หรือจะถอดออกเลยก็ได้ครับไม่ต้องแจ้งลงเล่มก็ได้ ห้องเครื่องก็มีขี้ฝุ่นขี้อะไรนะครับ เอาล้างคาแคร์หน่อยก็สวย แต่คานหน้าบางๆครับไม่มีรอยชนหนัก สีบางๆแต่เข็บซ้ายขวารูน็อตยังกลม พิกัดดูรถอยู่บางพลีนะครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ